วิธีเก็บเงินขวัญถุง เงินขวัญถุงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เก็บแบบไหนดีที่สุด เงินขวัญถุงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เราจะพาสายมูมาเปิดประสบการณ์การเรียนรู้ เลขมงคลเสริมดวง เลขมงคลแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวิธีเก็บเงินขวัญถุง เก็บแบบไหนดีที่สุด เก็บถูกวิธี เรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าตังค์ตลอดทั้งปี สำหรับสายมูคงรู้กันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ ว่าตัวเลขเสริมดวง หรือตัวเลขมงคล แห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัวเลขไหนมาแรง ที่จะคอยช่วยเสริมความโชคดี ส่งเสริมด้านธุรกิจ เรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เงินนำโชค เงินขวัญถุง เงินขวัญถุงตามวันเกิด วันนี้เราจะมาบอกเทคนิค การดูตัวเลข เลขแบงค์มงคล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลือกเก็บแบบไหนดีที่สุด ไปดูกันเลยครับ วิธีเก็บเงินขวัญถุง เงินขวัญถุงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนที่เกิดวันจันทร์ ควรเก็บแบงค์ หนึ่งพัน บาท เลขมงคลแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของคนที่เกิดวันจันทร์ คือเลข สองสาม ห้าสาม สี่สอง คนที่เกิดวันอังคาร ควรเก็บแบงค์ หนึ่งร้อย บาท เลขมงคลแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนเกิดวันอังคาร เลข สามสี่ ห้าห้า แปดห้า คนเกิดวันพุธกลางวัน คนเก็บแบงค์ หนึ่งพัน บาท เลขมงคลแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนเกิดวันพุธกลางวัน หนึ่งสี่ ห้าสอง เจ็ดหนึ่ง คนเกิดวันพฤหัสบดี คนเก็บแบงค์ หนึ่งร้อย บาท เลขมงคลแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดี หนึ่งเก้า หกสอง หนึ่งหก คนเกิดวันศุกร์ คนเก็บแบงค์ ห้าร้อย บาท เลขมงคลแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนที่เกิดวันศุกร์ สามสอง สามห้า ห้าห้า คนเกิดวันเสาร์ คนเก็บแบงค์ หนึ่งพัน บาท เลขมงคลแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนเกิดวันเสาร์ แปดเก้า แปดหนึ่ง สี่หนึ่ง คนเกิดวันอาทิตย์ คนเก็บแบงค์ ห้าร้อย บาท เลขมงคลแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ สี่ห้า หกสี่ ห้าหก คนเกิดวันพุธกลางคืน คนเก็บแบงค์ ห้าร้อย บาท เลขมงคลแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืน สี่หก สองห้า ห้าสี่ วิธีเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์ บทสวดมนต์ คาถาเงินล้านเก้าจบ ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วให้ว่าตามนี้ สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาราพัง สัพพสิทธะ ภวันตุเม